สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสิ้นเดือนนะคะ ครึ่งปีแรกของปี 2565 ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักของนางฟ้า Random of Love ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก่อนไปทานข้าวค่ะ มี Random ดีๆ แล้วก็ให้ละมุนหัวใจค่ะ ค่ะ Random วันนี้คือใครที่ขาดคุณไม่ได้ เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปเลยหลังจากนี้นะคะ ค่ะ เรามาฟังกันเลย คนที่เกิดเดือน 6 นะคะ เดือน 8 เดือน 10 ค่ะ เดือน 1 ค่ะ เดือน 2 เดือน 4 นะคะ แล้วก็เดือน 11 ค่ะ ค่ะ คนที่อยู่ในลัคนาราศีตามเดือนวันเดือนปีไหนได้หมดเลยค่ะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณก็ขอให้คุณสมหวังดังที่ตามเลขที่บอกด้วยนะคะ ค่ะ Random คือใครที่หลังจากนี้เขายอมรับว่าขาดคุณไม่ได้และจะไม่ยอมปล่อยคุณไป เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณได้อยู่ในชีวิตเขาหรือเขาได้อยู่ในชีวิตคุณค่ะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนทางไกล คนต่างชาติ คนที่อยู่ต่างประเทศที่คุณกำลังดีลคุยในความสัมพันธ์ แต่ในใจคุณก็คือเหมือนแบบว่าเริ่มท้อ เริ่มแบบว่ารู้สึกไม่แน่ใจ เริ่มไม่ชัดเจนว่ามันจะเป็นยังไง คุณก็เริ่มที่จะแบบว่าถอยห่างแล้ว เริ่มแบบว่าทำใจแบบเริ่มเย็นชาใส่เขา หรือว่าเริ่มถอดใจว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างไกล แล้วมันไม่สามารถที่จะแบบว่า คือเวลามีปัญหาอะไรทะเลาะกันหรือใดๆก็แล้วแต่มากสุดมันก็ได้แค่โทรคุยหรือว่าเปิดกล้องคุยกัน แต่ว่ามันไม่ได้เผชิญหน้ากัน ไม่ได้เจอกันแบบตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวคุณเองก็คือแบบว่าสวยเลือกได้อยู่แล้ว ตัวคุณเองก็เป็นคนดีมีความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานใดๆก็แล้วแต่ค่ะ คุณมองว่าคุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ แต่ว่าความห่างเหินมันแบบว่ามันเป็นอุปสรรคเหลือเกิน ทำไมแบบเวลาที่เราจะรักใครพรหมลิขิตจะต้องกลั่นแกล้งเอาระยะทางเข้ามาเป็นเส้นแบ่งความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณคิดไปต่างๆนานาแล้วทำให้คุณรู้สึกปลงแล้วก็ท้อแล้วก็แบบอีกอย่างคุณก็มีตัวเลือกเข้ามาหลายคนหลายทางทำให้คุณคิดว่าแบบโอเคคนที่ใช่ของคุณอาจจะมาในวันที่แบบว่าสถานการณ์ชีวิตไม่โอเคอะไรเงี้ย คนที่ชอบคนที่ใช่ทำไมมาแบบในช่วงเวลาที่มันแบบว่าไม่เหมาะสมหรือว่าระยะทางมันเป็นอุปสรรค บางครั้งนะคะ คุณก็พูดกับเขาไปตรงๆแบบตัดสัมพันธ์ว่าแบบมันไกลกันเกินที่แบบว่าเออเราจะต้องรอหรือใดๆก็แล้วแต่ค่ะ เขานะคะทุกครั้งที่คุณพูดกับเขา เขารู้สึก ถอดใจไหมไม่ค่ะแต่เขารู้สึกเสียใจที่แบบเขาทำอะไรมากกว่านี้เพื่อคุณไม่ได้เพราะว่าด้วยระยะทางแล้วก็หน้าที่การงานของเขาค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้นะคะเขารู้ตัวแล้วในวันที่คุณนิ่งเงียบเฉยชาเย็นชาใส่เขาตัดสัมพันธ์กับเขา เขาจะ take action แล้วก็นำพาความชัดเจนมาให้คุณค่ะเขาจะบอกคุณเลยว่าคุณต้องการแบบไหนคุณอยากให้เขาแบบ ดีลหรือว่าแบบอยากให้เขามาอยู่กับคุณไหมหรือว่าคุณอยากไปอยู่กับเขาไหมถ้ามันเป็นไปได้เราแบบขอเวลาเขาขอเวลาคุณได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำหน้าที่เขาจะสะสางทุกอย่างในชีวิตเขาที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ค่ะเพื่อให้มีคุณได้อยู่ในชีวิตเขาและเขาได้อยู่ในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องหน้าที่การงานหรือใดๆก็แล้วแต่ค่ะเขาจะเดินทางมาหาคุณค่ะไม่เกินเดือน8สิงหาคมหรือว่าเดือน10ตุลาคมนะคะสิ่งนี้ปาฏิหาริย์พรหมลิขิตจะเกิดขึ้นจากที่คุณได้อยู่ไกลๆกันมากๆนะคะคุณจะได้เจอกันได้ใกล้ชิดกันได้พูดคุยความสัมพันธ์แล้วก็ได้ตกลงกันว่า คุณจะเอายังไงแบบคุณจะให้เขาทำยังไงแบบให้เขาแบบ หาช่องทางเพื่อได้มาอยู่ในชีวิตคุณไหมหรือว่าแบบจะชัดเจนแบบว่าไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่แบบเพื่อที่จะแบบว่าให้มั่นหมายกันไหมอะไรแบบนั้นเลยค่ะ เขารักหวงห่วงความสัมพันธ์นี้เขารักคุณมากเขาขาดคุณไม่ได้และเขาไม่มีวันที่จะปล่อยคุณไป คุณต้องการแบบไหนเขาจะทำทุกวิถีทางค่ะตอนนี้เขากำลังสร้างอนาคต Make money อยู่นะคะ คุณคนสวยอย่าใจร้อนนะคะใจเย็นๆนะให้โอกาสเขาให้รู้ไว้เลยคนที่คุณดีลความสัมพันธ์อยู่ตอนนี้คือเขาทำเพื่อคุณมากๆแบบครึ่งหนึ่งของชีวิตของเขาความรู้สึกเขาก็คือคุณค่ะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คือถ้าคุณเลิกกับเขาเขาจะไปไม่เป็นเลยใจเขาจะแบบเหมือนแตกสลายถ้าคุณแบบแค่คุณเย็นชาเฉยชาหมางเมินใส่เขาเขาก็ทุกข์ทรมานใจพอแล้วเขามาง้อคุณไม่ได้ด้วยระยะทางที่มันไกลกัน แต่เดือน8หรือว่าเดือน10นี้ค่ะเขาวางแผนมาเจอคุณมาอยู่กับคุณแน่นอนอาจจะอยู่แบบตลอดไปหรืออาจจะแบบอยู่แบบ Long weekend หรือว่าแบบ1อาทิตย์2อาทิตย์1เดือนอะไรอย่างเงี้ยขอให้คุณเตรียมเลย คนคนนี้นะคะรักและมั่นคงกับคุณมากค่ะ คนคนนี้อาจจะเกิดในลัคนานะคะราศีธนู ราศีกุมภ์ราศีพิจิกราศีมีนราศีเมษราศีพฤษภนะคะเขาเป็นคนที่แบบอีกราศีก็คือราศีกันย์เขาเป็นคนที่รักมั่นมั่นคงแล้วก็ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบจริงเหรอแบบเธอทำแบบนี้จริงๆเหรอแต่ในใจคุณน่ะรู้อยู่แล้วอะว่าเขาทำได้การที่เขาพุ่งทะยานมาจีบคุณมาชอบคุณมารักคุณมาทำทุกอย่างเพื่อคุณคุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้ต้องไม่ธรรมดาใช่ค่ะ ขอให้โอกาสเขารอเขาอย่างงอแงนะคะ อย่าใจร้อนทุกอย่างนะคะ มันมีช่วงเวลาของมัน สมมุตินะคะเขาแบบแบบตามใจคุณทุกอย่างแบบเดินทางมาก่อนที่แบบว่าตามพรหมลิขิตที่จะกำหนดตามแบบงานที่เขาจะต้องทำสำเร็จอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องให้ทะเลาะกันต้องแยกกันอยู่ดีค่ะตอนนี้นะคะเขารู้ตัวแล้วว่าคุณคือที่สุดของหัวใจเขาขาดคุณไม่ได้เขาจะต้องมีคุณอยู่ในชีวิตตลอดไปไม่ว่าวิธีไหนใดๆก็แล้วแต่เขาจะแลกค่ะและเขาจะยอมทำเพื่อคุณเพราะว่าเขารักคุณ เขารู้แล้วว่าคุณเป็นที่หนึ่งไม่มีใครแทนที่คุณได้ หรือว่าบางคนนะคะอาจจะมีแบบความสัมพันธ์ที่แบบว่ายังตัดกันไม่ขาดยังไม่ได้หย่าร้างหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ยังมีติดชะนักเรื่องแบบว่าภรรยาเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะจัดการให้มันสำเร็จค่ะคุณจะไม่ต้องเป็นคนที่แบบว่าเป็นมือที่สามเป็นคนในความลับหรือใดๆก็แล้วแต่วันที่คุณหมางเมินเฉยชาใส่เขาเขารู้เลยว่าหัวใจของเขาคือมันเหมือนแบบเอาเข็มมาทิ่มแบบทิ่มทีละรูสองรูค่อยๆฟีบๆๆลงอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ไม่ได้ค่ะเขาทุกข์ทรมานหัวใจมากแต่ถ้าสมมุติว่าคนคนนั้นของคุณเขายังแบบโสดอยู่แน่ๆแบบคุณไม่ต้องห่วงเลยเขายิ่งพยายามทำให้คุณ เขาจะ take care ดูแลคุณทุกอย่างเจอกันนะคะยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมคุณจะเหมือนแบบว่าเจ้าหญิงตัวน้อยๆที่เขาจะทะนุถนอมอะไรที่แบบคุณชอบเขาจะทำให้หมดทุกสิ่งอย่างแบบจนคุณอึ้งว่าแบบจริงเหรอทำไมแบบ สิ่งที่คุยกันกับความจริงมันถึงได้ต่างกันขนาดนี้ใช่ค่ะเพราะว่าคนนี้นะคะคือคนที่ชัดเจนแล้วก็จริงใจแล้วก็แบบมุ่งมั่นที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตและเขาจะต้องอยู่ในชีวิตคุณค่ะ เขาจะทำทุกอย่างให้คุณรู้สึกว่ามันเหมาะแล้วก็มันคู่ควรมากกับสิ่งที่คุณรอคอยเขา คุณไม่ตัดจบเขา คุณไม่แบบว่ามีใจให้คนอื่นก่อน ที่ผ่านมานะคะ เขาเฝ้าถามตัวเองว่ามันไกลกันขนาดนี้แบบทำไมเขาถึงไม่ชอบคนอื่นเหมือนกันทำไมเขาถึงไม่เลือกคนอื่นทำไมใจเขาหัวใจของเขาต้องมาฝากไว้ที่คุณ มันเป็นเพราะว่าพรหมลิขิตความรัก soulmate คู่แท้ใช่ค่ะคุณสองคนเป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะยิ่งไกลก็ยิ่งใกล้ยิ่งแบบว่า แบบปล่อยมือก็ยิ่งเข้ามาผูกมัดให้แน่นแฟ้นเหมือนเดิมหัวใจของคุณผูกไว้ด้วยกันคุณเคยคิดไหมคะว่าแบบบางครั้งแค่คุยโทรศัพท์อะแบบไม่กี่นาทีอะแต่ทำไมคุณรู้สึกแบบชื่นใจแบบอุ่นอบอุ่นหัวใจเหมือนแบบว่าการรอคอยใครสักคนหนึ่งมันถึงได้มีความสุขขนาดนี้นะมันเหมือนแบบ น้ำทิพย์ชโลมหัวใจที่ทำให้เราแบบมีชีวิตอยู่ได้ในแต่ละวันแบบมีความสุข ต่อให้คุณไม่ต้องแบบเดินควงกับเขาทานข้าวกับเขาหรือว่าไปไหนกับเขาทุกวันแต่ว่า มันจะเหมือนเขาอยู่ใกล้ๆคุณตลอดเวลาค่ะ เวลานอนคุณก็จะรู้สึกแบบอบอุ่นหัวใจเหมือนมีคนคอยปกป้องโอบกอดคุณตลอดเวลา นั่นคือ soulmate คู่แท้ทางจิตวิญญาณ คู่แท้ในอดีตชาติ ความรู้สึกเหล่านี้นะคะ มันจะไม่ได้เกิดกับทุกคน บางครั้งคุณอยู่กับคนอื่นแบบใกล้กัน แต่คุณไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ใจคุณผูกพันขนลุกชูชัน คุณแค่นึกถึงคนที่คุณคุย คนที่คุณรัก หรือว่าคนที่เขารักคุณ เพราะฉะนั้น สำหรับคำว่าคู่แท้แล้วก็ พรหมลิขิตหรือว่ารักแท้นะคะ อุปสรรคไม่มีเลย นางฟ้าแรนดอมจะบอกว่าการที่เราเกิดมาแล้วเราได้เจอคนแบบนี้ในชีวิตนะคะ อะมากสุดอาจจะเป็น1คน2คน แต่ว่าคนที่ใช่ที่สุดจริงๆอะค่ะ มนุษย์ทุกคนจะรู้เลยว่ามันจะมีแค่หนึ่งเดียวที่แบบ มันจะมีพลังดึงดูดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราโหยหา เราคิดถึง เวลาเราทานอะไรเราก็แบบ อุ๊ย อยากให้เธอลองชิมจังเลย เวลาเราเห็น เวลาเราเดินทางไปไหน เห็นวิวสวยๆ อุ๊ย ตรงนี้แบบเราอยากให้เธอเห็นจังเลย ทุกสิ่งอย่าง เอาแค่แบบว่าไปเดินชอปปิงหรือใดๆก็แล้วแต่ เห็นชุดน่ารัก หรือว่าเห็นแบบอะไรที่มันเหมาะกับเขาเงี้ย เราจะคิดถึงเขา ทั้งๆที่มีคนมากมายให้เราคิดถึง แต่เราเลือกที่จะ คิดถึงแค่คนคนเดียว คนนั้นที่อยู่ในหัวใจคุณ คนที่เป็น soulmate ของคุณนะคะ รอเลย หลังจากนี้นะคะ เขาจะหอบหิ้วความชัดเจน ความแบบว่าสายเปย์ที่คุณแบบว่าไม่เคยได้รับ เขาจะทำให้คุณทุกอย่าง เขากำลังพยายามมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเก็บเงิน make money เพื่อที่จะมา support ดูแลคุณ ถ้าเลือกได้เขาจะไม่ให้คุณลำบากเลยสักวันสักครั้งค่ะ คุณเลือกถูกคนแล้วค่ะ ถ้าคุณรอ แต่ถ้าคุณแบบถอดใจแบบนางฟ้ามันไกลอะ มันเป็นไปไม่ได้แล้วอะไรก็ไม่รู้อะ ภาระอะไรอย่างเงี้ย คุณค่อยๆคิดและใช้สติอะคุณลองดูว่า คุณลองไม่คุยกับเขาสัก1วัน 3วัน 7วันว่า คุณทนได้ไหม แต่บอกเลยว่าฝั่งนั้นเขาทนไม่ได้ค่ะ เขาทรมาน เขาไม่อยากให้คุณหายไปสักชั่วโมงเลย ถ้าเขาเลือกได้นะคะ ถ้าคุณทนได้คุณก็แบบว่าที่สุดอะของความแกร่งอะ แต่ว่านางฟ้าแรนดอมจะบอกว่าคุณทนไม่ได้หรอกค่ะ แค่เขาหายไปครึ่งวันคุณก็แบบ อื้อฮือ หงุดหงิดแล้วอะ เธอไปไหนอะ ทำไมเธอแบบไม่รับโทรศัพท์ ทำไมเธอไม่อ่านไลน์ อย่างงั้นอย่างเงี้ยค่ะ คุณเป็นแบบไหน คุณคิดแบบไหน เขาก็คิดแบบนั้นนะคะ ค่ะ คนคนนี้ คนที่คุณรัก soulmate คู่แท้ของคุณ เขาจะไม่มีวันปล่อยมือคุณและไม่มีวัน ออกไปจากชีวิตคุณไม่ว่าในกรณีใดก็แล้วแต่ตอนนี้เขากำลังมุ่งมั่นสร้างฐานะสร้างอนาคตเพื่อคุณนะคะ เขาขอพูดแบบที่นางฟ้าพูดเลยว่าเขารักคุณและเขาขาดคุณไม่ได้ค่ะ เขาต้องการคุณ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะอุปสรรคใดๆหลังจากนี้เขาจะไม่สนแล้ว เขาจะทำทุกวิถีทาง เขามองว่าชีวิตคือต้องอยู่กับคนที่เขามีทำให้เขามีความสุขเท่านั้น เขาคิดได้เขาตื่นรู้ค่ะ ค่ะ Random วันนี้นะคะ เป็น Random ให้กำลังใจคู่รักทางไกล คนที่แบบไม่ค่อยได้เจอกัน คนที่แบบอยู่กันคนละต่างประเทศ คนละประเทศ คนละจังหวัดไกลๆ ขอให้มั่นคง อย่าปล่อยมือกันนะ ถ้าหากว่าเป็นคู่แท้แล้วอะ มันไม่ได้เจอกันง่ายๆนะคะ ชีวิตคนเราก็เหมือนที่นางฟ้า Random บอก บางคนอาจจะเจอตอนที่อายุมากแล้ว บางคนอาจจะเจอตอนที่แบบว่ายังวัยรุ่นยังสาวอยู่ใดๆก็แล้วแต่ นั่นคือบุญที่คุณทำมาร่วมกัน ไม่ว่าจะเจอกันในช่วงเวลาไหน นั่นก็คือ soulmate ของคุณค่ะ Have a nice day นะคะ ขอให้เป็นวันสิ้นเดือนที่แบบว่าปลดเปลื้องเรื่องความทุกข์ใดๆทั้งหมด ขอให้จากวินาทีนี้เป็นต้นไป คุณผู้ฟังของช่องนางฟ้า Random of Love มีแต่สิ่งดีๆ ความรักดีๆ การเงินปังๆ การงานมั่นคง แล้วก็อยู่ฟังนางฟ้า Random of Love ตลอดไปนะคะ สัญญาว่าถ้าครบ 1,000 Subscribe นะคะ จะทำ Random แบบให้เห็นหน้า แล้วก็จะบอกว่า โอเค เป็นใครมาจากไหน อะไรแบบนี้ค่ะ ถึงมาทำช่อง YouTube ด้านนี้นะคะ ค่ะ รักคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ